สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจะพามาดู ที่ดินโฉนดครุฑแดงสองใบนะครับในเนื้อที่แปดไร่สามงานสามสิบสองตารางวาขายยกแปลงอยู่ที่สองล้านแปดแสนบาทนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางที่จะมากันเลยนะครับ จากที่ผมยืนเนี่ย ไปข้างหน้าเนี่ยครับประมาณสองร้อยเมตรจะเจอเส้นทาง ทางหลวงแผ่นดินเส้นสามสี่เก้าสองนะครับจะเป็นบ้านคนเรียงรายตามทางสามสี่เก้าสองเนี่ยจะไปทะลุตัดกับเส้นสามสองศูนย์เก้าก็คือเส้นหนองตากยาไปอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับจากเส้นนั้นน่ะสามสองศูนย์เก้าเนี่ยแยกเข้ามาเนี่ยมาถึงที่ดินนะครับประมาณ ห้ากิโลครับผมไอ้ส่วนเส้นที่เห็นอยู่เนี่ยสามสี่เก้าสองเนี่ยจะเป็นบ้านคนเรียงรายเต็มเลยครับตรงนั้นก็จะมีเมืองไทยลิสซิ่งนะครับความเจริญมีครับถ้าแบบนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับเนี่ย แยกเข้ามาเนี่ยในซอยหมู่บ้านเนี่ยครับประมาณสองร้อยเมตรก็จะเจอข้างๆทางแบบนี้ส่วนบ้านหลังนี้นะครับอยู่ติดกับแปลงที่ดินที่ผมกำลังจะทำการขายแปดไร่สามงานสามสิบสองตารางวาแบบนี้เลยครับนี่นี่นี่ส่วนเส้นนี้นะครับ อ่าไปเทศบาลหนองตากยาก็ประมาณ สี่ห้า โลเหมือนเช่นกันนะครับเนี่ยนะครับนะห่างจากกรุงเทพนะครับประมาณหนึ่งร้อยสิบสามกิโลห่าง ห่างจากอำเภอท่าม่วงนะครับประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูพื้นที่เข้าพื้นที่กันเลยนะครับอ่ะเราเริ่มจากตรงนี้ครับ ที่ดินเราอ่ะ <coughs> เนี่ยครับหลักหมุดเริ่มตรงนี้ครับ นี่หลักหมุด ปึ๊บนะครับเริ่มจากตรงนี้ตรงนี้ทางถ้าผมหันหน้าเข้าที่มันอยู่ทางซ้ายมือเริ่มจากตรงนี้ครับ ถ้าเรายิงยาวเข้าไปเนี่ยครับ ขวามือจะยาวอยู่ที่สองร้อยสามสิบสี่นะครับ ส่วนด้านติดถนนคือด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าแปลงที่ดินนะความกว้างอ่ะจะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับผมส่วนทางขวามือลึกเข้าไปเนี่ยสองร้อยสี่สิบหกตัดด้านท้ายอยู่ที่สี่สิบหกนะครับ ให้ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับมันจะต่ำกว่าถนนนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะเป็นประมาณ ท้องกระทะนะครับไอ้ ตรงกลางของไร่อ้อยนะครับประมาณนั้นนะมันจะคล้ายเป็นร่องน้ำอ่ะเป็นแอ่งกระทะนะครับ ส่วนทางขวามือตรงนู้นมันก็จะมองว่าสูงๆหน่อยนะครับไอ้หก แปดไร่สามงานสามสิบสองตารางวานะเราเห็นทิวข้างหลังไหมครับ ของเราอ่ะมันจะไม่ไม่ไปไม่ไปไม่ถึงอ่าข้างหลังสักทีเดียวหรอกครับ มันเกือบจะถึงทิวข้างหลังนะครับมันไม่ถึงมันจะมีของเพื่อนบ้านขวางอยู่ประมาณสองไร่ส่วนตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นเพลิงตรงนี้นะครับเป็นบ่อบาดาลนะครับมีอยู่ในที่ดินเราอ่ะหนึ่งลูกนะครับเนี่ยตรงนี้ เสาไฟเสาไฟตรงเนี้ยที่ปักไว้เนี่ยเขาเขาเอามาใช้เป็นมอเตอร์สูบน้ำเข้าไร่อ้อยเขานะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดินมาดูตรงนี้นะครับ ไป เดินมาดูแถบขวามือนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เป็นไร่อ้อยครับแปลงนี้แปดไร่เนี่ยนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ เข้ามาสองร้อยเมตรเองจากเส้นใหญ่เส้นหลักนะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ย นะครับ ติดถนนลาดยางไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ อ่ามาตรงนี้เลย จุดกำหนดหลักเขตทางขวามือก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ติดกระดงไผ่เนี่ยนะครับเนี่ยยิงยาวเข้าไป ยิงยาวเฉียดต้นอ่าต้นกล้วยเข้าไปเนี่ยนะครับ ลึกเข้าไปข้างในเนี่ยด้านขวามือเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบหกส่วนทิศนะครับ เราเราหันหน้าเข้าที่เนี่ยจะเป็นทิศเหนืออยู่บนถนนเนี่ยทิศใต้ซ้ายมือเป็นทิศตะวันตกนะครับ อ่าแปลงนี้นะครับมันจะมีอีกนิดนึงจากหลักเนี่ยมาถึง มาถึงอ่าเสาไฟฟ้าเนี่ยประมาณหกเมตรเขามีที่ดินอยู่ อ่าติดกับกล้วยนะครับอีกประมาณเก้าไร่เป็นของ อ่าแปลงที่ดินเป็นเจ้าของแปลงเดียวกันเนี่ยครับเขาจะขอทำทางเป็นทางสาธารณะเข้าไปเนี่ยประมาณหน้ากว้างประมาณหกเมตรลึกเข้าไปเนี่ยประมาณแปดสิบ แปดสิบเมตรนะครับถึงที่ดินเก้าไร่ขวามือ ข้างดงกล้วยนะครับ เขาจะขอทำทางทำไมเขาไม่ทำก่อนเพราะว่าที่ดินตรงนี้เป็นของเขาอยู่เขาเลยยังไม่จำเป็นต้องทำทางนะครับ พอทีนี้ถ้ามี เจ้าของใหม่หรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนมือนะครับเขาก็เลยจำเป็นต้องต้องทำทางไม่งั้นก็จะเป็นที่ตาบอดครับเขาเลยมีความจำเป็นต้องทำทาง เพื่อเข้าที่ดินแปลง แปลงเก้าไร่ของเขานะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีมีลูกค้าซื้อแปลงนี้นะครับกับแปลงเก้าไร่ก็ไม่จำเป็นต้องทำทางครับ ก็ก็โดยประมาณนั้นนะครับอ่าเนี่ยครับเป็นแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูอ่าข้างๆอีกนิดนึง ถ้าเราหันหน้ามาทางนี้นะครับไอเป็น ที่ขาวๆเนี่ยครับเขาเทปูนปาดไว้เนี่ยนะครับมันเป็นท่อน้ำลอดทาง ทางหลวงชนบทนะครับเนี่ย มันจะมีท่อ ลอดมาตรงนี้ครับ เป็นทางน้ำนะครับแล้วก็วิ่งปื๊ดเข้ามาตรงนี้นะครับ วิ่งเข้ามาตรงนี้ ปั๊บ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บน้ำก็จะไปพักกันตรงนั้นนะครับที่ผมไม่เห็นอยู่ตรงนั้นที่เขาจะทำทางนะครับอ่ะโดยประมาณมันเป็นเฉพาะหน้าฝนนะครับ เขาก็จะมีน้ำมากักขังตรงนั้น อ่า โอเค แปลงนี้ก็ประมาณนี้ครับสนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้าหรือ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า นะครับ แปดไร่สามงานสามสิบสองตารางวาเป็นไร่อ้อยนะครับอยู่ในชุมชนครับแปลงนี้ อากาศดีครับแปลงนี้ ไม่ไกลชุมชนเลยครับแล้วก็ไม่พลุกพล่านด้วยครับผม โอเคสนใจก็ ลองเข้ามาคุยกับผมดูครับ ผมจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ